ร้อยเร่ผู้ชายกันล่อน ถ้อยคำอ่อนวอนอ่อนอ่อน ใครใคร ก็รู้กันทั่ว ปล่อยใจเพลอตัว ก็กลัวอกหัก ยงนี้ เชื่อไม่ค่อยได้ เจอสาวที่ไร ก็ส่งไลน์ไปทัก
เขาเข้ามาเองพี่ก็รับเป็นเพื่อนเท่านั้นแหละ ธรรมชาติ
เดี๋ยวจะมอบให้หมดเลยเดี๋ยวก่อน
พี่นี้รักเธอที่สุด ไม่มีสะดุด ต้องหยุด ชะงัก รับรองร่างกายของพี่ เรี่ยวแรงยังดี ไม่มีเสียหลัก
ขี้คุย
ขอหอมน้ำเพชรสักหน่อย
ทำไมฮะ
ถ้าหอมบ่อยๆแล้วพี่ก็ค่อย หยุดพัก
ไม่ต้องมาทำเป็นปากหวานเลย
ทำไมอ่ะ อรัญญา
เจ้าชู้ ไม่รู้วันจบ
เนี่ย
จับได้อย่าหลบน้ำเพชรจะตบให้ช้ำ
ใช้ความรุนแรงไม่ชอบ
ต้องรักน้องคนเดียวให้ได้
ได้
อย่าแอบมีใคร ไปนอนหนุน ตัก จะมอบหัวใจให้พี่ พระเอกคนนี้ไม่ว่ากี่ปีก็รัก อ่อนแล้วนะเนี่ย
รักวันเกลียดวันก็ได้อย่ารักทุกวันเลย
ปากดี
ได้ร้องเพลงคู่อยู่ไกล ไม่รู้ทำไม หัวใจตึกตัก
ทำไมฮะ
พี่มีรักเดียวรักเด่น คือรักน้องเห็นไม่เพ่นหนีจาก
ไม่เชื่อหรอก
รักพี่ไม่มีหลบหลีกลองคบดูอีก
ทำไมหรอ
จะบอกว่าบิ๊ก น่ารักอะ
น่ารักไปทิ้งอะสิ
น่ารัก
ไม่เชื่อ
พร้อมด้วยศิลปิน